<laughs> มาหน้าครับมื้อนี้ ว่าสิมาเก็บไอ้หัวบัวแดง นะครับเพิ่นว่ามีอยู่ว่าซั่นจังว่าสิมีหน่อยมีหลายครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ก็บ่ทันรู้จักอยู่ว่าบัวแดงมันเป็นจั่งใดนี่บ่หือนี่ เห็นดอกแดงๆอยู่นี่พี่น้อง แม่นบ่ น่าสิแม่นอยู่ครับ อันนี้คือ ข้าวที่บ้านปีนี้ครับเพิ่นว่ามันบ้านรอบแรกบ่ขึ้น ก็มีทั้งต้นบักม่วงต้นบักกอกครับอันนี้ต้นบักกอกนี่ ต้นบักม่วงครับบักม่วงก็มีหลายพันธุ์ครับผม มีทั้ง บักม่วงฝาลั่น แต่ปีนี้ บ่ทันได้กินอยู่บักม่วง ปีกายได้กินอยู่นะครับปีนี้บ่ทันได้กิน บ่ออก นี่ครับบัวแดงนะครับนี่ พี่น้องนี่บัวแดงนะครับ อันนี้บ่ค่อยเห็นดอกมันปานใดครับ ดอกมันสิออกอยู่ฝั่งพุ่น นี่แหละดอกนี่ตุ่มน้อยๆ
อุ๊ยอยากได้ผักกระเฉดน่ะ
เป็นแต่คือบ่ล่ะครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าน้ำเพิ่นว่าบ่ลึกปานใดนะครับสิลองลงเบิ่ง พี่น้องเขียดอีหยังนี่ เขียดอีโม่บ่เขียวๆนี่ อิหยังนี่ ห่าวเลยติไง ห่าวเลยบ่ โอ้ จับถือแต่ขี้ตม เดี๋ยวนี้อะไรไง ครับเอาแต่หัวมันมาพอเราแกแลไปปลูกไปโยนใส่โอ่งไว้ นี่ครับ ไอ้ หัวบัวที่ต้องการนี่มันเป็นจั่งซี้ อันนี้เพิ่นก็ไปกินได้ครับผม แต่ว่าอันนี้คือ หัวที่เพิ่น สิเอาไปปลูกครับผม อันนี้หัวหนึ่ง ไปใส่คุ นี่ต้นมันพี่น้อง เป็นจั่งซี้ อันนี้เป็นฮาก นี่ที่คนกินเขาจะกินอันนี้มันแดงๆ กินกับตำบักหุ่ง กินกับลาบ บัวแดงครับพี่น้อง เอาไปใส่อ่างปลาก็สวยงาม ลองเบิ่ง จั่งซี้ หาต่อกัน ได้หัวหนึ่งแล้ว หาตั้งโดน ผู้เฒ่าเพิ่น คราวเดียวเพิ่นสิเครื่องคุแล้ว บ่เลย หัวใหญ่ มันอยู่จั่งซี้ครับ อยู่ใต้ดิน อันนี้ขี้ตม เดี๋ยวก็กินได้เด้อนี่ ตกเด้อ มันได้หลายมื้ออยู่
อันยกขึ้น
เอาเบิ่ง อันนี้สิประมาณ 5 โล ให้คู่พี่อีก เต็มมาเนี่ย อันนี้เอาไปกิน ไป เสร็จสิ้นภารกิจ เก็บมัด